หมุนหมุน อย่าหยุดอย่าหยุด ขวาแม่ chassé twist kick twist ซาซา ครับมา เฮ้ สไลด์ยกสูงสูง หนึ่งย่ำ แตะ ยกชา ชิกหมุน ล็อกเป็นตัว L ซ้าย chassé ดึง ดึงกลับ easy เล่นหลัง เข้ามาหนึ่งสองมา ยกวาง easy ขวา กลับ ที่เว หนึ่ง สองไอ้ไหน ล็อก and lock เอ๊ะเอ๊ะ หนึ่ง วาง หมุนเตะ ยก easy หนึ่งกับ วี อีอีอีดึง cross turn number one อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย ยกเดินแตะกระโดดชา side single ซาซาเอ้ยไม่ใช่สวยอีกหนึ่ง baby ต่อต่อ leg curl เก็บไว้ขอบคุณครับ เกือบออก speed แล้วเมื่อสักครู่ เฮ็ด เฮ็ด ยก ลอกใครดี ต่อหนึ่งสองสวยมาพี่ต๊อกไหนแม่สู้ ฮึบฮึบดามาโอเค สไลด์สู้ไม่สู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่วัยรุ่นหยุดบ่อย ขวา เฮ้ยอุตส่าห์จะลอกแล้วเนี่ย ขวามา เฮ้ยเฮ้ยดึง ซาซา ดามา step back สไลด์ยกเข่า cross วางขา อีกหนึ่งย่ำหมุน ชิก สวยสองมาหนึ่งสองมาสวย lock and turn chassé twist kick ดึงกลับซาซาสวย easy ฮึบ come on เอาละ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  ใครจะหลอกผมกัน ให้พักหนึ่งนาที ให้ลอกหน่อย อุตส่าห์จะหยุดลอกแล้วเนี่ย แตะ เก้ พับและแตะ Mambo เตรียม ระวังสี่และสามครับผม สี่สาม kick allow วาดหลัง อีกหนึ่ง มา ขึ้นด้านบน พับส้น เตรียม Mambo สี่สาม เตรียมตัวนะเป็นตัว L แล้วพับหนึ่งแตะหนึ่งแล้ววาดขาเลยนะ ระวังสี่สามก้าวขาเป็นตัว L พับส้นแตะหน้าวาดขา ขาหลังขึ้นพับส้น ออกข้างหมุนซ้าย ล็อกรอสวย Mambo เฮ้เฮ้ เตรียมตัวครับผมท่าต่อเลยจ้า เตรียม ระวังสี่สามอีกหนึ่งรอบก่อนสิบ L Leg curl and heel allow back เฮ้เฮ้ หนึ่งสองหมุน ล็อก back รอ cross back and kick up up สูงสูง สูงสูง Leg curl โอ้โห Mambo เฮ้เฮ้ ไปด้วยกันต่อ มา walk forward walk back สี่สาม walk cross สองหมุนขวา ล็อก reverse กลับ ล็อก back รอ Mambo cross และ kick ขึ้นเดินด้านหน้าแต่หน้าสองหมุนมา ซ้ายขึ้นบน ล็อกรอจ้า Mambo มานะมานะ ไป ทุกท่ารวม step L leg and heel จ้า allow back come on corner lead cross and kick walk heel หนึ่งสองเชิญล็อกซ้ายลี Mambo ขวาสวยงาม เฮ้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  ท่าต่อเลยนะเร็วขึ้น grapevine สลับ หมุนซ้าย Mambo สุดยอด grapevine สลับขาหมุนซ้าย Mambo ทุกท่ารวม step L พับส้นหนึ่งแต่ด้านหน้าหนึ่งวาดขาขาหลังออกพับส้น พับส้นหมุนซ้ายตัวเอง cross และ kick ขึ้นเดินด้านหน้าแต่ซ้ายแต่ขวาหมุน ล็อกลี speed หมุน Mambo มาหรือยังมาแล้ว เตรียมเฮ้เฮ้ ไวรัส เพิ่มอีกหนึ่งท่าเราจะจบแล้วเตรียม ระวังสี่สามเดินขึ้นด้านหน้า เดินลงเดินหมุนรอบตัวเอง Mambo นะสี่ challenge หน่อยเดินหมุนรอบตัวเอง Mambo นะ ระวังสี่สาม step เป็นตัว L ครับ พับส้นแต่หน้าวาด หลัง พับส้น พับและหมุนตาม cross และ kick เดินหน้าตามแตะขวาซ้ายหมุนซ้ายล็อกขวาขึ้นบน grapevine สลับ หมุน เดินเฉียงและ turn เลยนะ mambo สวยงาม เราจะออกขวาอัตโนมัติเลยนะครับ step L leg heel allow back ไปแล้วนะ หนึ่งสองหมุน cross kick walk ไปไหน หมุนขวา ล็อกซ้ายกลับ speed หมุนขวาเดินเฉียงแล้วหมุนเลยก้าวเป็นตัว L หนึ่งสองพับส้นแตะวาด หลัง พับส้นเฉียง พับส้นด้านข้างหมุนด้านขวา cross หนึ่ง kick หนึ่งเดินหน้าแตะขวาแตะซ้ายหมุนตาม ล็อก return grapevine speed สลับหมุนเดินหมุนรอบ L อีกที พับ แตะวาดสุดท้าย ไปต่อ cross kick ขึ้นมาเดินหน้าแตะสองขวาแตะ ล็อกหมุน สลับ turn วักครับจ้ะ L ปั๊บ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 วาด ขวา cross and kick เดิน tap หนึ่งสอง turn ล็อก return grapevine สลับหมุน เดิน grapevine โคนี่ย่ำหนึ่งสองวาดขาหนึ่งวาดกลับมาก้าวยกเดินแตะหลังกระโดด mambo ชากลับใส่ขึ้นบน single baby challenge เฮ้เฮ้ baby ขวา turn leg turn ได้ turn ฮึบฮึบมัดมัด โดด โดด ยกเข่าเดินแต่หลังกระโดด mambo cha-cha side single สวยงามหนึ่งสองยกเอว leg number two double step back slide and knee cross and mambo double mambo heel step knee cha-cha kick หมุนขวา ล็อก L ตาม ขวาแล้วคืน chassé twist pivot กับ salsa two easy หน้าหลัง หมุน double สอง step touch back slide knee cross and mambo double mambo turn step heel knee cha kick ขวา turn ซ้ายตามล็อกเป็นตัว L สวยงาม ซ้าย chassé twist kick twist salsa two easy and back ล็อก Lock หนึ่งสอง kick cross ขึ้น ก้าววางหมุน เตะขากลับ ยกเข่า easy กลับหลัง กลับมา ทีวีหนึ่งหันซ้าย kick twist cross back turn lock and lock หนึ่งสองสาม kick cross ขึ้น knee squat turn step kick turn back ครับ knee and kick side easy กลับหนึ่งสองหนึ่งสองเวตาม หันขวา kick ขวาดึง cross ซ้าย turn box สี่ step เป็นตัว L ก้าวพับส้นตามแต่หน้าวาดขา หลัง พับ พับส้นหมุน cross kick ตามเดินหน้าแตะสองหมุนด้านขวา ล็อกซ้าย reverse grapevine สลับหมุนขวา เดินหมุนรอบก้าวเป็นตัว L พับ แตะวาด หลังมา เล็กคนน่ะจำได้นะ ทีนี้จะพูดเป็นภาษาเต้นแล้วนะ ไปต่อรี lock turn grapevine speed turn walk hard number one grapevine pony march march box step one more up step knee walk back tap back and shuffle mambo cha cha side single side baby challenge come on baby B left turn left toe grapevine pony pony march march box step อึบอึบยกเดิน แตะซับ mambo cha cha side single baby challenge one more baby B and turn left toe number two double single tap step back slide knee cross and mambo double mambo return step heel step knee cha cha สอง kick and reverse lock back L turn chassé twist kick twist salsa two easy and back turn double step back slide and knee cross mambo ครับ double mambo and turn come on Re lock L and turn chassé twist kick twist salsa easy and back number three lock and lock kick cross and knee cross squat turn kick turn back knee and side easy up T V Re twist cross back turn lock back and lock kick cross and squat turn step kick turn back knee knee easy C mambo And reverse kick twist cross and turn number four step L leg curl and step heel allow back corner corner turn ฮึบ cross kick walk to heel turn lock lee give speed turn walk hard step L curl heel back สู้วัยรุ่น หมุน cross kick มาสวย สวย ล็อกลี give speed ลัด turn walk half turn number one หนึ่งสองย่ำเสียงหมาฟูฟูสวยสวยสวย ได้นะ ค้างแน่เลย นี่